สำหรับผู้เล่น Anime Tower Defense หรือใครก็ตามที่เข้ามาดูคลิปนี้รบกวนถอดสมองทิ้งไปซะ เพราะกูพูดไปเรื่อย แล้วมาเริ่มคลิปนี้กันเลย ช่วงอาทิตย์ก่อนหน้านี้ผมได้หมดไฟไปกับเกมแนว Tower Defense ไป เพราะเวลาเล่นเกมนี้เนี่ย เราต้องรู้สึกสนุกไปกับมันใช่ไหม แต่ยิ่งผมเล่นมันเหมือนกับติดอยู่ในลูปวัฏจักรอะไรสักอย่างของเกม เลยต้องพักไปสักพักหนึ่ง ไปเล่น PUBG กับ Elden Ring สักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาทบทวนกับเกมแนว Anime Tower Defense ใหม่ ซึ่งได้ผลออกมาเป็นคลิปนี้ ขอเริ่มจากวิธีการบริโภคเกมของแต่ละคนในยุคนี้คือปี 2025 แล้วอยู่ในยุคที่ TikTok Reels หรือ Short มาถึงในจุดสูงสุด กูเชื่อเลยว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ต้องเคยดู 3 อย่างเนี้ยไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรอวะ เพราะแอปพวกนี้เนี่ยมันคือการเสพสื่อระยะสั้นจากที่เมื่อก่อนเนี่ยสื่อส่วนมากเราต้องนั่งดูฟังเป็นเวลานาน แต่ในยุคนี้คือเราสามารถปัดได้ภายใน 5-10 วิปัดทิ้งปัดทิ้งไหนๆก็พูดถึงสื่อแล้ว อย่าลืม UgPhone นะครับสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมแบบ 24 ชั่วโมง <coughs> และที่ผมพูดมาถึง TikTok Reels Short เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเกม นั่นคือระยะเวลาในการเล่นเกม เพราะการที่เราจะเล่นเกม Anime Tower Defense ในยุคนี้เนี่ยในปี 2025 มันเหมือนกับการที่คุณนั่งดูคลิป Minecraft Speedrun หรือไม่ก็ Rubik Cube World Record ARX ออกไปก่อนอย่าไปถึงคิวมึง พอพูดมาถึงจุดนี้แล้ว ทุกคนพอเห็นภาพยังครับว่า 3 แอปนี้มันมีอิทธิพล หรือเกี่ยวอะไรกับเกม ถ้าคุณยังไม่เห็นภาพว่ามันเกี่ยวอะไรกับเกม นั้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างจากคนก่อนแล้วกัน ขอนำเสนอตัวละครผู้โชคดี มีนามว่าตุน ตุนเป็น part-time streamer Roblox ชื่อช่องตุน่าเทมเพสทุกคนสามารถไปติดตามได้นะครับ เขาเป็นเพื่อนผมเอง และเป็นคนที่เสพ 3 สื่อนี้ จนเรียกได้ว่าเป็น new gen ของคนรุ่นใหม่ เป็นการ develop ที่ unique สัสๆผมจะยกตัวอย่าง 3 โหมดบทสนทนาจากเรื่องจริงที่ผมกับตุนคุยกันประจำวัน <coughs> อย่าว่าผมนะเพื่อน มันคือการยกตัวอย่างงานวิจัยในคลิปนี้ แบบที่ 1 จะเป็นโหมดจริงจังชีวิต โหมดนี้จะเป็นตุนเวอร์ชั่นที่คุยรู้เรื่องมีสติสัมปชัญญะเกินวัย ให้ feel เหมือนคุณคุยกับคนนั้นที่มีความคิดเกินตัว เช่น ลองไปลงทุนหุ้นหรือซื้อของชิ้นนี้ดูดิ ไปศึกษามาละ ขึ้นแน่ หรือไม่บางทีก็พูดเกี่ยวกับหุ้นหรือข่าวสารอะไรที่มันรวมกันไปหมดใน 1 วัน จนสมองผมประมวลผลไม่ทัน จะออกไปเป็นแนว life coach หรือโค้ชเกี่ยวกับการเงินทุกอย่างทำไงก็ได้ให้คุณมีกำไร และโหมดนี้จะพบเจอได้ยากเพราะใช้สมองคิดเยอะเกิน เครียดจะเจอโหมดนี้ได้แค่ 1-2 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ แบบที่ 2 โหมดฮอร์โมนพุ่งพล่าน จะเป็นตุนที่คลั่งสาวในทุกวินาที ตัวอย่างเช่น กูไปขอ IG สาวคนนี้ที่มอดีไหม3วิต่อมา ส่ง reel สาวสวยมาใน IG ได้3วิต่อมา มึงว่ากูไปขอ IG อีกคนดีไหมปลอในปัจจุบันคุณสามารถพบเห็นตุนหน้าได้ตาม map จุดพักใจนะครับ ถ้าใครอยากไปเจอ โหมดนี้จะเจอได้เกือบทุก 2-4 วันต่ออาทิตย์ เพราะเป็นโหมดชิลๆพบเห็นได้บ่อย หรือเรียกง่ายว่าโหมดอาหวัง โหมดสุดท้ายหรือโหมดที่ 3 คือโหมดที่ผมเชื่อเลยว่าในกลุ่มเพื่อนของคุณเนี่ยต้องมีคนแบบนี้อยู่ในนั้น ก็คือโหมด Brain Rot
Bombombini Gusini.
Who is
Italian brain rot quiz.
กูคงไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มนะครับสำหรับโหมดนี้ เพราะว่ามันน่าจะเป็นเทรนด์ที่นิยมมากที่สุดในปี 2025 นี้ แต่ก็ตามชื่อครับ มันคือคอนเทนต์สมองเน่า ถ้าเสพมากเกินไปจะเป็นเหมือนตุนเพื่อนของผม ทุกวันนี้เหมือนจะคุยคนละภาษากัน เจอแม่ง brainrot ใส่ทุกประโยคที่พูดกูจะบ้าตายรายวัน โหมดนี้จะเจอได้ 24 ชั่วโมง 7 วัน ถ้าวันไหนไม่ brainrot ใส่ มันน่าจะถูก doppelganger มาแทนละ ตัวอย่างของตุนเหล่านี้สามารถบ่งบอกการเสพสื่อหรือการใช้ชีวิต taste ความชอบของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไป ก็เหมือนการเล่นเกมแนว Anime Tower Defense ที่มีหลากหลายแบบ และหลังจากที่ผมได้ไปลองเล่น 3 หัวเรือของเกม Anime Tower Defense ในยุคนี้ เพื่อมาทำคลิปนี้โดยเฉพาะ จึงได้จุดแข็งและจุดอ่อนของแต่ละเกม ดังนี้ เริ่มจากการแนะนำกราฟของตัวเกมไปด้วย สีขาวนั้นจะเป็นคุณภาพโดยรวมของเกมและระบบต่างๆ สีเขียวจะเป็นของรางวัลที่เราได้จากการเล่นเกมนั้นๆ และสีแดงจะเป็นความสนุกของเกม สีแดงนั้นผม spoil ไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมให้เต็ม 10 ทุกเกม ส่วน Ranger X นั้นเดี๋ยวเก็บไว้เซอร์ไพรส์เกมแรก Anime Last Stand โฮโฮโฮถ้าจะให้พูดทั้งหมดในคลิปนี้คงเป็นชั่วโมง แต่เอาเป็นว่าไว้ก่อนแล้วกันสำหรับ Anime Last Stand หลังจากได้ไปลองเล่นอีก 3 เกมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า Anime Last Stand สู้เกมอื่นในตระกูล Anime Tower Defense ไม่ได้เลยครับแม้แต่นิดเดียว เป็นเกมที่ overhype กันไปเองในหมู่ Community Tower Defense คือมันไม่มีอะไรดีเลย หรือถ้ามีดีจริง คนดูลองบอกผมนะครับว่าเกมนี้มีอะไรดี ขอสัก 2 ข้อ ถ้าไม่นับอัปเดตเร็ว ตัวเองยังหาความดีและความสนุกจากเกมนี้ไม่ได้เลย แต่ที่ยังเล่นอยู่เพราะมันเลิกไม่ได้แค่นั้นเลย และคุณภาพเกมมันก็ไม่ได้หวือหวาไปมากกว่าหลายๆเกมเลย เข้าขั้นแย่กว่าด้วย ยังยึดหลักเป็น Anime Tower Defense แบบเก่าอยู่ คือไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง บวกกับระบบล้าสมัย ทั้งๆที่ทุกอัปเดตจะมีคำว่า QOL หรือ Quality of Life ทุกอัปเดต แต่คือมันใช้คำว่า Quality ได้เปลืองชิป Quality ของเกมนี้เหมือนแค่เปลี่ยนภายนอก แต่ภายในคือเละยิ่งกว่าโจ๊ก คือพวกระบบพื้นฐานของเกมมันยังไม่เสถียรเลยครับ โหลดนาน จอดำ ค้าง หลุด เยอะแยะอีกมากมาย ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยคือระบบ Seamless ระบบ Seamless เนี่ยจะเป็นระบบที่ไม่ต้องโหลดจอใหม่ ก็คือเราไม่ต้องไปโหลดหน้าดำใหม่ ก็คือมันจะต่อเกมให้เราเลย ซึ่งหลาย ๆ เกมใน Tower Defense เนี่ยเขาทำได้แบบไม่มีปัญหาเลย นอกจากเกมนี้เกมเดียว พอเล่นไม่ได้สักชั่วโมง2ชั่วโมงก็จะเริ่มหน่วงแล้วสำหรับระบบ Seamless ใน Anime Last Stand ก็คุณภาพของเกมนี้ขอไว้แค่นี้พอ จากใจคนที่ AFK มา 290 วัน ส่วนของรางวัลอาจจะให้ไม่สูงมากเพราะหลังๆมาของรางวัลกับของที่แจกที่ต้องใช้มันต่างกันเหลือเกิน ช่วงแรกของเกมอาจจะแจกอย่างเยอะ ส่วนสุดท้ายเรื่องความสนุกของ Anime Last Stand จะสนุกช่วงที่เราเล่นแรกๆ พอเล่นไปสักพัก มันก็จะเปื่อยๆหน่อย มันไม่มีอะไรให้ทำมากนักสำหรับผู้เล่น End Game เอาไป Anime Reload Stand เต็ม 10 All Star Tower Defense X ต้องบอกไว้ก่อนเลยเส้นทางการเล่นเกม Anime Tower Defense ของผมไม่ได้เริ่มจาก All Star นะครับ เพราะผมเริ่มจากเกมลิงยิงลูกโป่ง ใครที่เป็นผู้เล่น beta สมัย All Star แรกๆ ถ้าพลาดตรงไหน ขออภัยนะครับ เพราะข้อมูลภาคแรกทำเอางงตึ๊บแต่ในคลิปนี้ก็จะไม่ได้มาพูดถึงภาคแรกก็เหอะ ถ้าให้พูดตรงๆเลยสำหรับภาค All Star X คือ เป็นเกมกินบุญเก่าครับ อาจจะไม่ทั้งหมดแต่คนที่มาเล่นเปิดภาค X มาเนี่ยจะมีอยู่ 2 ประเภท นั่นก็คือประเภทที่ 1 ผู้เล่นเก่าที่กลับมาหารักเก่าอันหอมหวานกับผู้เล่นที่ 2 ที่เป็นผู้เล่นใหม่มาจากทั่วสารทิศตามข่าวสารหรือกระแส หรือจากเพื่อนเอ่ยโซเชียลมีเดียเอ่ยต้องบอกไว้เลยว่าผมเป็นประเภทที่ 2 เพราะเพื่อนอวยมาผมเลยได้ลองเล่นในวันแรก ก็จะออกไปทางไปเปื่อยบวกรำคาญกับมอน powerful ที่ต้องอัพตัวตามขั้นถึงจะตี แต่นั้นก็เป็นเรื่องเล็กน้อย ถือว่าเป็น mechanic เกมทำให้สนุกขึ้นแต่หลังจากผ่านไป 2-3 วัน มันก็ เฮ้ย ระบบพอได้นะ gameplay อะไรอย่างเงี้ย สนุกดี น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการ EVO ตัวละครที่แหวกดี เหมือนได้ feel เล่นเกมจริง ๆ แบบว่าต้องมาคิดวางแผน ให้คะแนนคุณภาพเลยเยอะพอสมควร ถ้าไม่ติดว่าเลิกเล่นตั้งแต่อัปเดตซัมเมอร์เพราะเบื่อ อาจจะให้คะแนนเยอะกว่านี้ เพราะเห็นว่าหลังๆมาคอนเทนต์ในเกมเนี่ยโคตรจะเยอะ ใครที่ยังเล่นอยู่ควรให้คะแนนเพิ่มไหมครับ ตั้งแต่หลังอัปเดตซัมเมอร์เป็นต้นไป ส่วนของรางวัลต้องบอกเลยนะครับว่าเช็ดเข้แจกโคตรโหดเหมือนโกรธใครมา แค่โค้ดก็นอนตีพุงเลยเลย ให้มากกว่าของในเกมอีก และของในเกมก็ฟาร์มได้ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลามาก โดยรวมคือดีเลยสุดท้ายความสนุกของ All Star ถือว่าดีเลยระบบเสถียร แม้จะมีการเปลี่ยน UI ทุกอัปเดตก็เหอะ สงสารทีม UI UX มาก เกมไม่มีตรงไหนให้ติเลยครับ ไม่ต้องพยายามเยอะ เพราะเราก็เล่นสนุกได้ในแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เอาไปเลย อบุญเก่า X เต็ม 10 Anime Vanguard แค่พูดก็ขนลุกแล้ว ไม่ได้ปวดขี้นะ เพราะความสุดของผู้พัฒนาที่ทำออกมาได้ดีเหมือนปาก อันนี้ต้องยอมรับจริง มันคือมาตรฐานใหม่ให้กับ Anime Tower Defense ถึงแม้จะมีช่วงแหกโค้ง ที่คนหนีไปหมดเพราะว่าเกมมัน hardcore เกิน เพราะผู้พัฒนาไม่ค่อยชอบให้คน AFK สักเท่าไหร่ แหม อยากจะจับให้เขาไปเห็น Ragnarok จริงๆ คงจะอกแตกตายไปเลย แต่ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้เล่นเยอะหรอกครับเกมนี้ เพราะแค่ช่วงแรก อัปเดตแรกเติม reroll ไป แล้วเกลือแดกพอเลยไม่เล่น แต่พอได้ลองกลับมาเดินเล่นกับเกมนี้แบบ เชี่ย นี่กูเล่นเกม Anime Tower Defense ใน Roblox จริงเหรอวะ ทุกอย่างมันดูลื่นตาดีงามไปหมดทุกอย่างเกินคุณภาพ Roblox ไปแล้ว เอาไปเลย เต็ม 10 ไม่หัก ระบบคือดีถึงแอบจะงงนิดหน่อย เพราะไม่ได้เล่นมานานให้ feel เหมือนเป็นกัปตันที่ตื่นขึ้นมาแล้วมาอยู่ในนิวยอร์กไทม์สแควร์แต่พอได้ศึกษามันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น และเกมนี้ถือเป็น Tower Defense ที่มีจุดยืนหนักแน่น ที่ไม่ทำตามกระแส short content หรือตามใจผู้เล่นจนมากเกินไป แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ฟังผู้เล่นเลยนะ ก็มีการอัปเดต QOL หรือ Quality of Life ซึ่งทำให้ผู้เล่นกลับมาได้แบบถือว่าของจริงเลย ใช้คำนี้ได้คุ้มค่ามากกับคำว่าคุณภาพ ไม่เหมือน Anime Last Stand ที่แม่ง QOL หรือ Quality of Life ทุกอัปเดต แต่แม่งไม่เห็นจะดีขึ้นเลย เอาเป็นว่าสำหรับ Anime Vanguard มีให้ชมอีกเยอะ แต่ถ้าชมมากกว่านี้คงเป็นชั่วโมง ส่วนรางวัลเอาไปครึ่งหนึ่ง เพราะเกมนี้ต้องขยันจริงถึงจะมีของ การทำตัว Vanguard เหมือนกัน นี่คือฝันร้ายของคนติดสบายเลย แต่หลังๆมา dev ก็เริ่มใจอ่อนแจกของแจกโค้ดอะไรเยอะขึ้น ซึ่งถูกใจผู้เล่นไม่น้อยเลย แต่สุดท้ายความสนุกของ Anime Vanguard คือการได้ใช้เวลาเล่นกับมันจริงๆ ถึงจะมีการแอบ AFK ฟาร์มเล็กน้อย แต่ถือว่าเราก็ได้เป็นคนลงมือเล่นเองนะ แล้วยิ่งเวลาได้ buff 0.1 เนี่ย โอ้โห มันให้ feel แตกต่างกับเกมอื่นๆมากเลยนะ เอาไป Anime Quality เต็ม 10 มาถึงในเกมสุดท้าย Anime Ranger X ถึงคิวแกแล้ว โดพามีน Final Boss เอาคะแนนคุณภาพเกมไปก่อนเลยครึ่งนึง ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเล่นเกมนี้แค่ 20 นาทีนะครับ แต่สิ่งที่รู้สึกได้หลังจากเล่นแค่ 20 นาที แบบอธิบายด้วยหนึ่งรูปก็คงคิดถึงแค่รูปนี้ เฮ้1 วิ นี่กูเล่นเกมหรือดูแข่งรถก้างวะเนี่ย มันคือขั้นสูงสุดของการเล่นเกมอะอาจจะเวอร์ไปหน่อย แต่ถ้าให้เป็นการเล่นทั่วไปจะเฉลี่ย 10 วิถึง 1 นาที โดยเฉลี่ยแม่งซิ่งยิ่งกว่าแม็กเวอร์สตัปเปนในปี 2023 อีก นี่คงเป็นเหตุผลหลักเลยก็ว่าได้ทำไมคนถึงชอบเล่น เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าเราอยู่ในยุคที่short content ของโลก และเกมนี้มันตอบโจทย์แบบไม่ต้องสืบแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวเกมเองมันก็เล่นง่าย สบายไม่ต้องคิดเยอะแค่นั่งดูจอไว้ เพราะทุกอย่างสามารถ auto ได้ ตั้งแต่อัพตัว วางตัว ยัน replay ครับ ทุกคนได้ยินไม่ผิดหรอกครับ 3 อย่างนี้สามารถ auto ได้ ก็เหลือแค่ให้มันเดินออกมา EVO ตัวเองแล้วแหละจังหวะนี้แล้วเราจะเล่นเกมนี้ไปทำไม คือจะเรียกได้ว่าเล่นได้ไหม แล้วแต่คนดูจะคิดแล้วกันนะครับ ผมว่าเกมนี้มันทำมาเพื่อความสะใจในการเล่นอย่างเดียวเลยครับ เน้นมองจอไม่เน้นเล่น ก็เหมือนเวลาเรานั่งปัด TikTok แหละครับ ให้ feel เดียวกันเลยสำหรับ Anime Ranger X สำหรับระบบเกมนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะเท่าไหร่ เนื่องด้วยเล่นไปแค่ 20 นาที ผู้เล่นเล่นจนเข้าเส้นสามารถเพิ่มเติมมาบอกได้นะครับว่าเกมมันสนุกยังไง ส่วนรางวัลไว้เลย ทะลุกราฟ พูดสั้นๆ แจกของอย่างกับเกมจะปิดแม่งแจกเยอะยิ่งกว่าแล็กอีก ให้เหมือนใช้ไม่หมดอะต่อให้ใช้หมดก็ฟาร์มได้วันเดียวกลับมาเท่าเดิมแล้ว หรือเผลอๆมากกว่าด้วยต่อหนึ่งวัน แล้วไหนจะโค้ดอีก โอ้โห เพิ่งเข้าเกมมาก็มี 2,000 โลใช้ไม่หมด สุดท้ายความสนุกของเกมเอาไปทะลุกราฟ ถูกใจวัยรุ่น ADHD อย่างกูจัด โดพามีนกูพุ่งพล่านเลย เวลานั่งมองจอดูวินาที <coughs> หมายถึงเล่นครับ และการหาตัว EVO สามารถทำได้ภายใน 10-20 นาทีต่อตัว ถ้าดวงไม่กุดอะนะ ของทุกอย่างมัน drop ง่ายมาก มันดูรวดเร็วและง่ายไปหมด เอาไปเลยมงกุฎ King of Dopamine ADHD Final Boss นั่นแหละครับ ความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ลองเล่น 3 หัวเรือ Anime Tower Defense แต่ละเกมก็มีข้อเสียและข้อดีกันไป แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้รู้สึก enjoy หรือสนุกในแบบวันๆกับแนว Anime Tower Defense แล้วครับ แต่ก็ยังเล่นอยู่นะครับ เพราะมันเพลินและชิลดี สุดท้ายท้ายสุดข้อมูลแต่ละเกมที่ผมพูดผิดไปหรือไม่ตรงยังไงก็สามารถคอมเมนต์แบบมีอารยธรรมได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ